เขาจะไปกอดกับใครก็เชิญไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ลองเพลงกบเกลือละการง่วงนอน
เอาอีกค่ะเขียนขอเพลงเข้ามา
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่ว่ามองกระจกอ้าวเป็นคนหล่อ้
อ้าว โอ ยหัวก็เลยโขกได้ปะเนี่ย
แต่ต้องเปิดเนี่ยเพลงแอนอรดีระวัง
หัวใจบ้าเบา
เดี๋ยวร้องเพลงนี้ให้ฟัง ได้ยินบ่น้ออาย
เอ อ
นกบ่สำบายเด้อพี่ อยากเห็นหน้าเอื้อยอีหลี มาคำมองนี้ให้แน่ บ่ฮู้เป็นหยังยามเอื้อยห่างโดนโดนเจ็บนี่เจ็บนนโดนเราเด้อนอพี่บ่สวงบ่เศร้ากินข้าวบ่แซ่บอีหลี อยากเห็นหน้าพี่เอื้อยคนดีอยู่ใส มื้อนี้โอดบ่ได้เฝ้ามาเด้อพี่ทุกเทื่อเศร้ามิดสี น้องยันเจ็บอีกหายตกคำตกแรงมือใดก็เจ็บแห้งไหลจังสีสาเอื้อยเจ็บดูไหลซ้ำให้แน่จังสีสาเอื้อยเจ็บดูไหล ซ้ำให้แน่ พอฟังบ่ล่ะ
พอฟังอยู่
แม่อย่าให้มันขูดหน้าผาก
โดนหรอ
อย่าให้มันโดนนะ
สมน้ำหน้าหน้าผากหล่อนไม่ใช่หน้าผากฉันนี่
เอา สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
นี่แสกกลางบ่อยหรอ
ใช่ครับแทบทุกวันเลย
ไม่ได้นะต้องสลับแสกไปเรื่อยๆลูกไม่งั้นมันก็จะแหว่งอยู่แค่ตรงแสก ผมก็จะหลกลงไปเฉพาะตรงที่แสกต้องสลับไปหน่อย
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ พงศกรกรีดค่ะฉันไม่ได้กรีดเมื่อกี้
เอ้ยซื้อบริกีด เดี๋ยวว่าอาราซอนขอเสียงนาง
เออ
ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกๆกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับจากพี่จากน้องสุขุมสุขคนนะครับ เอามาบอกพี่ยังอยู่หนาเวทีสบัน
พี่หลี
กราบขอบพระคุณแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องครับแฟนๆทั่วประเทศนะครับที่ชม stream live สดของนกพงศกรในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok หรือว่าทางแฟนเพจนกพงศกรนะครับ วันนี้หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับทำการแสดงอยู่ที่เขาตะโลนะครับเป็นแฟนชลบุรีพี่น้องพัทยาครับพัทยาสาย1สาย2สาย3นะครับพัทยาเหนือพัทยากลางพัทยาใต้นะครับแฟนๆที่อยู่ภายรอบนอกนะครับรีบเร่งเร็วไวนะครับผมซื้อบัตรจองตั๋วนะ
ก็ sorry
เข้ามาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับหมอลำเสียงวิหคในค่ำคืนนี้นะครับกับปีที่
ก็เลยได้ถูกใบเขิกหัว
5นำคาราวานความสุขมาให้แฟนๆครับจัดเต็มกับโชว์ทุกๆโชว์ ทุกๆการแสดงบนเวทีแห่งนี้จากฝีมือของคุณครูเบลอลังการโชว์
เริ่มเล่นแล้วเหรอ
เริ่มแล้วฮะ เอาอย่างนี้เรามาไลฟ์ TikTok ที่เดียวดีไหมแม่ วางก่อนนะเพราะว่าแบตมันจะหมดแล้ว ไปถ้าคอมเมนต์เนาะ
จ้า
พี่น้องทางแฟนเพจเข้ามาใน TikTok นกพงศกรได้เลยนะครับเดี๋ยวนกจะขออนุญาตวางทางเพจนะครับ600ท่านเข้ามาพี่ด้วยครับ ที่ไลฟ์ TikTok ค่ะครับผม
ว้า
ว้าว
ว
ไปเจียววันทันแล้ว
หล่อขึ้นเหมือนเดิมเลยค่ะแม่สวัสดีค่ะ
เป็นใครวะไร
พี่มาเอาเสือ
พี่เสลา
เสือสีแดง
ไม่เห็นหรอ
อยู่ใส่
เอาว่าเขาออกไปหรอบอก
เสือสีแดงไหม
ฮะ
เสือ
เสื้อสีแดงอะไร
ที่ใส่ครูสุริยา
อ๋อแม่แตงแม่แตง แม่แตงเอาเสียให้เตรียมนะ เสื้อแดงครับ
เห็นเสื้อแดงสแลงหัวใจ เห็นยามใด
ร้านพ่อค้านกพงศกรนะครับใครอยากสั่งปลาร้าบองนะครับ
เจอแน่วันนี้เจลบอย
อาอยู่ปไหนอาอยู่ป.6 จะขึ้นม.1 ครับผม
เดี๋ยวอันด่วนแต่รถพี่นุ่งอยู่ไหนฮะ
ช่วงนี้แดนเซอร์ผู้หญิงจะไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าไปเกณฑ์ทหารกันเยอะมากเลย
<laughs> จริง เป็นช่วงของการเกณฑ์ทหารนะคะพี่
อะไรอะ วด ยังอะ
ต้นตาลมาดูปะ
ว่าอย่างนี้แม่ เมลี่
คืออะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
มาเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะมีหกแล้วม่วนมากแบบพูดไม่ออกโอ้บ้านหนูไปดูหมอลำเสียงมีหกแล้วม่วนหลายจนว่าบ่ออก
โอ้ เธอกับอานตั้งใจพูดฉันก็ตกใจว่า
มืออื่นพอกันครับ เอาดีๆ
ต้นตาลมายัง
มาแต่ต้นงิ้วตอนนี้ อยากเป็นหมอลำกับมาสมัครหมอลำตนตัว ผักควันเด้อว่าสันว่าผู้ใดน้อเนี่ย คุณอ่ำบอกคุณออม คุณอออย่าง A O M ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ
คุณอ้อม ไอ้หันมาสักทีแน่
สายตารายงานความต้องการของหัวใจ
ไอ้หันมาสักทีแน่
เห็นน้องยามใด เป็นสุขในใจอายเหลือเกิน
เอาโบติดไว้ค่ะแม่เดี๋ยว
เหตุบุญยังน้อง
แม่แต่จะขับเลย
ขึ้นน้ำกระดอกผู้แก้มเปิ้นเวิน ยามจ้องเห็นน้องอายเขินอายอยากจะเดินไปนั่งใกล้ๆอยากเป่าให้ฟัง ว่าคิดยังต่อกัน ผมไว้นานวันย่านเก็บอาการคิดฮอดบ่ไหว ขอโอกาสแน่นะคิดว่าเมตตา คนแอบมีใจ นับ1 ถึง 10รอบใหม่หอบใจโสตายเดินเข้าไปบอก เอ่ยคำว่าหางรอดรู้ว่าใจคนงามได้ยินแล้วบ่สนก็ตามอายสิบ่ทำให้กังวลดอก เกิดมาชาตินี้รู้ตัวดีว่าอายกระจอกขอโอกาสแค่อายได้บอกว่าหักเจ้าหลายพอตายตาหลับ ไง สวัสดีครับทุกคน ขอโทษด้วยครับอย่าบอกใครเด้อเอาสิบอกให้ยัง ขอบคุณดอกกุหลาบจากพี่สาวนะครับอ่านชื่อภาษาอังกฤษไม่ออกไหมครับ
เอ๊ะเราแทรกฟังไหนนะ
จริงๆก็ได้หมดนะแม่ หรอ เขาทำน้ำใจวะ กระท่อมมุงฟางกลางทุ่งนา ขี่กระต่าย คือมองพักใจ ชาย คนหักพายจากใจสาว กลับมานอนลี ตั้งแต่วันที่ไอหูข่าวว่าสิมี ผู้บ่าวมาขอเจ้า ไปแต่ง น้อง จำไม่ละ กลับจากทำงานเหนื่อยๆมาฟังพ่อจ๋าร้องเพลงโอ้ยขอบคุณครับ ฝนตกที่สมุทรปราการใช่ไหมครับแต่พัทยาเราแบบ สดชื่นมากครับ แหมผู้ขอเพลงกับสนุกขอเนาะ ผู้ลองกับสีลอยเลย ก็จริงหล่อมากขอบคุณครับอยากเห็นว่าจ่าแต่งบนอรชรครับ
<laughs> มาแล้ว
อรชร บ่ไหวอีหลี ตอนนี้อรชรไปยุโรปอื่นเหรอครับ อยากเห็นตอนขึ้นมาร้องเพลงเหรอครับ ได้เลยครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าแม่บิวแบบไม่ได้ทำอะไรนะครับจะให้แม่บิวไปไลฟ์ให้ดูนะจ๊ะ
อ๋อ ข้างบนเวทีเนาะ
ไม่ได้ไปดูเด้อมาสั่นเอาคือว่ามา พอจ๋าหล่อมาก ผมบอกว่าพี่นกเวลาแต่งเป็นอรชรเหมือนแม่แอนอ๋อครับผมแม่แอนก็สวยอะสิ
ก็สวยอะสิ
แม่แอนจักรพงศ์ก็สวยนะสิจ๊ะ
แอนอรดี
ฝนตก แม่แอนจักรพงศ์
อ๋อเรามาด้วยกับผม
เวลาแต่งเป็นอรชรอะ ทำไม แม่เม้นขึ้นชื่อคนอื่นล่ะ
มึงสลวนหรือเปล่า TikTok
ไม่มั่นใจนะรอบนี้หนูไม่ได้ตามไปเบิ้งนะคะหนูอ่านหนังสือเตรียมสอบสู้ๆนะครับ ขอให้สอบได้คะแนนหลายๆด้วยครับผม ผู้ใดอยากให้น้องเอิญซื้อกับพิมพ์ซื้อมานั่นนะจ๊ะ พ่อจ๋าหล่อมากน่ารักนะครับวันที่6ขอจับมือเลยนะครับ ได้เลยครับ โอ้ยสร้างกันจะเป็นสู่ชีวิตเนาะ เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะขอโทษเด้อก่อนค่ำอยากฟังสดๆมาครับ ความจริงบีบคอจอมา ไอ้สมความลา เอาจากไกล
แล้วก็ร้องไม่ได้หรอก
อะไรอ่ะ อยู่บ่ได้ คือเฮ็ดไว้อีหลี อยู่ไปก็มีแต่จม เที่ยวยมเที่ยว อ้ายนกจำไม่ได้ไม่ได้ลองดูล่ะ
อ๋ออันที่หนีบตรงน่ะ
อะไร
หนีบตรงไหมอันนี้
พ่อจ๋ารอมาสูขอบคุณครับ
เอา ไฟเข้ามาติด
ไม่เงินเข้ามีเงินเข้าเอาเอียงเหรอเนี่ย
Sorry
มันจะเข้าได้ยังไงก็ไม่ได้เสียบเนาะ เนี่ยเอ้ยบนเป็นข้าเจ้าเห็นหำนกโรบเพจเจ้า
เออ
ปีนหน้าปีนหลังใช่ไหม
ไม่เห็นหรอกค่ะ มันไม่ได้มีให้คนดูขนาดนั้น
เฮ้ยหาซี่กันแล้วกัน
<laughs> น้ำหนักหรอ
เบอร์รองเท้า เรานักร้องกับเทยบอลาเปิดประตูมีความสามารถพร้อมใช้งานกับผม เจ้าสิแนม แนมคอยย้อนอีหยัง เป็นตาสัง หรือว่าเป็นตา ผู้ดีหยุดทอ
อุ้ยน่ารักอ่ะเหมือนเด็กแรกเกิด
ฉันมักแม่ลูกคู่นี้
<laughs> แสดงว่าเขาชอบ
แล้วก็เป็นทรงผมที่ นกพงศกรไม่สามารถทำตามได้นะ
ใช่จ้ะ
โอ้ยพี่น้องครับ ไม่ได้ขั้นหำนะครับอันนี้ผมขั้นเอว
แม่โอ้บอสไอ้อุ้มบอกไป
ครับ
ไอ้อุ้มไป
ไม่รู้กันแม่ว่าไม่ไปหรอบอก
บอกเท่าไหร่เสด็จ มันเอากับตะกร้าเงินไป
ผมชอบเท่านั้น แม่บิวไปกับนก4 วันเลยนะครับเพราะว่าแม่อ้อย
เอาบอสด้วยตะกร้าเงินไป
น่าจะเอาไปแล้วครับแม่ น่าจะทุก น่าจะว่ะไปทุกวันเลยนะครับไปแต่งนกทุกวันเลยเพราะว่าแม่อ้อยจ้างไว้แล้วสปอนเซอร์หน้าผมเสื้อผ้าโดยแม่อ้อยออสเตรเลีย
เกลียดเส้นนั้นเดี๋ยวขอให้มันตรงหน่อย
โลเป็นคนแบบว่า
ขอโทษนะอ่านมาอีกทีครับพี่ขอโทษทุกท่านด้วย <laughs> ไม่ถนัด I'm sorry I'm sorry สวัสดี หมุนเลยค่ะดีมากค่ะ
หมดเลย หล่อมากค่ะรักรักขอบคุณครับ ขอบคุณแม่อ้อยแม่บิวค่ะ ขอบคุณ เราเป็นคนที่โชคดีมากเลยนะครับที่มีแฟน support แล้วก็ มีแม่ที่น่ารักนะครับที่คอย support เวลานกลงมากทม ไม่เคยได้แต่งหน้าเองเลยบางครั้งอยู่อีสานก็แม่บิวก็บินไปก็มี
ไปเซอร์ไพรส์แล้วโดนด่าว่า
ขั บรถไปก็โดนด่าสิเพราะว่านกแต่งหน้าแล้วไง ไปไม่บอกไม่กล่าวไง
ถึกจม โอ้ยเนาะคือลูกแต่งแล้วแม่แม่ว่าสัน แต่งแล้วก็แต่งสีบอสีล่างวะนะ ล่างสุดเสือ อุ้ยน่ารักว่ะ
ไปก่อนนะคะยอหญิงบ๊ายบาย ขอบคุณเสียงวิหคทุกคนนะครับที่มอบเสียงเพลงและความสุขให้ค่ะขอบคุณครับ ยินดีครับยินดีมันเป็นหน้าที่ของพวกเรา รักพี่นกนะครับขอบคุณครับ วิธีสมัครเป็นนักร้องทำยังไง ไปสมัครไปทักไปเพจเลยครับเพจหมอลำเสียงวิหคเลยครับ ก็เลยไม่เซอร์ไพรส์ใช่ไหมอ้อยมา
ก็เลยไปเซอร์
อยากให้มาบึงกาฬอีกบอกพี่น้องจ้างให้ด้วยครับ เนี่ยน้ำตาว่า มันจะเลอะไหมเนี่ย
นี่เลยจ้า
นกเห่าไหมพี่น้อง
เขาจะได้เลยพี่ลูก โอ้ยดอก เลยเลิศ
แป๊บนึงนะจ๊ะ แล้วเขาจะด่าเนาะ
มาแล้วมาแล้วค่ะ
เนี่ย ไปถามหา
ทุกคนถามหาเต็มไปหมด
ขอเยี่ยวหน่อย ขอเยี่ยวหน่อย
คุยก่อนสองวิ
สวัสดีค่ะ
อ้าวเสร็จแล้ว
บอกแล้วเอาพ่อบอกว่า2 วิ ขออนุญาตนะคะพ่อวี
ได้เลยค่ะลูก
ระวังมันขี่พอเด้อ
ฮะ ใช่พี่เหรอ
พอขี่ไป
น่ารักแล้ว
ข้างหลังค่ะพี่ ดึงลงตรงๆได้เลยดึงลงตรงๆจื๊บเก่งมาก อะไรอะขาวๆอยู่ข้างในคืออะไร
อะไร
เดี๋ยวค่อยออก
จ้างครั้งละกี่บาทเต็มวง340,000 บาทครับ
อันนี้คือค่าช่างนะคะ340,000
อ๋อหมายถึงว่าค่าช่างแต่งหน้าเหรอครับ
ไม่เขาหมายถึงค่าวงเธอค่ะ
ค่าวง330,000 340,000 350,000ประมาณนี้ครับแต่ถ้าค่าช่างวันเท่าไหร่
ฟรี
วันเท่าไหร่
ฟรี
พูดความจริงมา
เอาหัวพังเลยนี่ เงียนมาก ทำไมถึงพังได้อ่ะ
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่มองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยแถมยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน
เอกสวยจะชมแมวที่ไหน
หล่อมากครับป้า ครับผมครับ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม
ไม่เพลงใหม่หรออยากดูนะ
คิดถึงนะคะ ให้อ่านว่าอะไรชื่อน้อง
คืออะไรเพลคีเพเล่
หลงรักบอยสิริชัยหัวแอก เอา จ้า เสื้อน้องวางในน้องบ้าน
นกพงศกรมาดิ
บ้านน้องย่าง
แต่ละเม็ด
ตอนกอยตอนนั้นเขาจ้างกี่บาท น้องเราจำไม่ได้ได้ครับ อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า หน้าตาของเรามันได้ น้องดนยังไม่ขึ้นนะ นานชวนน้องส้มโอทำดีมาก โชว์ใหม่ครับเพลงซอแอนอรดีนะครับ
อายมีของมาให้ด้วย
ตบมือ
แต่ว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเป่าก่อน
นกอายุ31ปีครับ
เอาแต่แถว
อายมาแล้วครับอายมาแล้ว จ้าเอ๋
อ่ะกี่เอาอะไรให้ลูกสิสร้อยลูกอ่ะ พ่อจ๋าเขาบอกว่าให้ป้าซื้อมาให้อายหน่อย
อยู่ไหนอ่ะ อ๋อนี่จ้า
จะได้ประตองแลนมายืมพ่อว่าซานทั้งสร้อยทั้งอะไรครบชุดเลย
มายืมเหมือนเดิม
มายืมได้เหมือนเดิมแต่ว่าอันนี้ก็คือสวยเหมือนกัน
ทำไมป้าบิวซื้อแบบเสียบหูมาให้อ่ะ
เดี๋ยวนะ
ไม่แบบนี้
เอาเหรอ
อีแบบเสียบหูหนูไม่ต้องใช้อันนี้มีสร้อย
นี่ไงแม่ๆจะได้เห็นด้วยแป๊บนึง
เสียบหูมันใส่ไม่ได้แล้วหูตรงหูตัน
มันมีแบบหนีบลูกอันที่เสียบหูหนูทิ้งไปเลยหรือให้คนอื่นก็ได้
โอ้ยทิ้งไปเลยพนะ
ใช่เรามัน
นี่ไง
ลักชัวรี่
นี่ไง ตัวดีอยู่นี่ไง
ตัวนี้
สั่งสร้อยมาให้แล้วนะครับ เอาดูซิชอบไหมเปิดดูหน่อย
ชอบแน่นอน100%
ไหนเปิดดูก่อนไม่ใช่ว่าเอาออกมาดูก่อน เป็นน้องกันเอ้ย
เอาดูหลังจะเห็นไหม
คนละทางคนละทางอีกทางนึง
สวยแต่ว่าเสียดายอันนี้ใส่ไม่ได้
ไม่อันนี้ไม่ต่างหูเซ็ตใหม่หมายถึงว่าอันนี้ไม่ต้องใส่
เอาแล้วจะให้หนูใส่อะไร
เอา
อันนี้มีข้อมือ
อันนี้ค่าสร้อยก่อนเนี่ย
เอามันมีต้องของคู่
ค่าสร้อยก่อนเนี่ย
ค่าสร้อยก่อนค่าสร้อยก่อน
เฮ้ยค่าสร้อยค่าสร้อย
ป้าบิว
นี่ต่างหูที่ใส่กับมัน นี่เป็นแบบหนีบนี่หนูใส่อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ใส่แหวนขึ้นไปด้วย
พี่น่ารักมากค่ะขอบคุณครับ
มือที่จับไม้นะลูก
ขอบคุณค่ะป้า
มือที่จับไม้แล้วก็อันนี้ก็เป็นสร้อยไว้สลับกันใส่
ขอบคุณค่ะ
อยากเป็นคนถูกหวย
ก็ไป adapt apply เอา
มายืมเหมือนเดิม
มากกว่า
ได้
มายืมเหมือนเดิม
บังเอิญมันได้
ค่ะ
ยินดีค่ะ
อันนี้ต่างหูนะครับประมาณ
เบิกเงินค่ะ
ขอบคุณค่ะป้า
เบิกเงิน เบิกเงินที่ใครคะเบิกเงินที่ใคร
ฮะ
เบิกเงินที่ใคร
ที่พ่อ
อยากได้อีหยังอยากได้เบิร์ดคือพ่อแต่ว่าเก็บเงินที่พ่อนะป้าบิวอ่ะตอน
มันก็ต้อง พ่อลูกน่ารักมากครับขอบคุณครับ
แม่อยู่ดีๆก็หัวตันน่ะ
เพจพ่อจ๋าคนน้อยก็เป็นไรหนูยังดูเหมือนเดิม
ไม่รู้